สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมช่างโต้งนะครับ ตัวนี้เป็นลำโพงHarman นะครับเนาะ วันนี้เรา อันนี้ก็คือมาด้วยอาการเสียงแตก ก็เราต้องมาแยกแยะก่อนว่ามันแบบ มันแตกที่ข้างไหนอะไรอย่างนี้เนาะมันวิเคราะห์ก่อนว่ามันจะเสีย มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับพวกเนี้ยมันจะมี รุ่นพวกนี้มันจะมี
ใช้ เป็นเธอ
รุ่นพวกนี้มันจะมีข้างละนะฮะ ข้างละ3ดอกนะฮะฝั่งนี้ฝั่งขวา3ฝั่งซ้าย3นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองดูว่าเราจะแยกแยะได้ไหม
สัมพันธ์ หากลืมฉันได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจาก
เนี่ยฮะตัวนี้คือแบบ มัน เสียงแตกชัดเจนมากเลย
ฉันไป ส่วนตัวฉัน
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะฮะอย่างถ้าเป็น
พอเข้าใจ
MacBook เนี่ยมันก็จะมีนี่เนาะเราเปิดแบบ ให้เราแยกให้เราแบนซ้ายแบนขวาได้
คนที่เป็น
อย่างนี้คือ
อดีต เธอก็ยัง
นี่เราเปิดผมเปิด center นะ
ลืม
มันก็จะได้ยินเสียงแตกออกมา
เธอนั้นยังมีใจให้กับเขา
นะฮะทีนี้ผมลองเปิดขวา
ฉันจะทำเท่าไร
ที่ขวามันก็แบบ
ก็คงไม่ลืมเรื่องเก่า
มีเสียงแตกนิดนึงนะฮะ
แต่มันไม่มีประโยชน์อะไร
แต่ซ้ายนี่คือแบบหนักเลย
แล้วเมื่อวันหนึ่ง เขาจะกลับเข้ามา
โอเคนะฮะอย่างที่เราก็รู้แล้วว่าข้างขวาเนี่ย มันจะมี3ดอกอาจจะแตกประมาณดอกหนึ่งนะฮะ เพราะว่ามันมีเสียงแตกแบบแซมๆมานิดนึงนะฮะที่เหลือคือปกติแต่ฝั่งซ้ายเนี่ย คือมันแบบ มันก็มีบ้าง ที่ดีๆนะ <laughs> แต่มันแตกหนักเลยนะฮะผมมองว่าข้างซ้ายนี่อาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอาจจะแตกหมดเลยทั้ง3ดอกก็ได้นะตัวนี้นะเดี๋ยวเราต้องแกะดูอีกทีนึงเนาะ นะฮะส่วนตัวนี้ก็มีข้างในมีไฟสั่นๆกับเนี่ยนะฮะเหมือนมีแบบไฟไม่ค่อยจะติดนะ LED เหมือนจะเสียดวงหนึ่งนะฮะ ข้างในนะมีกระพริบปิ๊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 บ เนี่ย LED เนี่ยมีกระพริบปิ๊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 บโอเคก็เดี๋ยว เบื้องต้นก็เดี๋ยวลองแกะแล้วก็เปลี่ยนดอกลำโพงกันเนาะ อันนี้มีตรงนี้ด้วยนะครับนี่ผมไม่หงายขึ้นมาผมสังเกตเห็นนะฮะมันมีรอยด้วยนะ มันโดนอะไรแบบแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนะฮะ คืออันนี้ยังโดนัทเนี่ยยังดีอยู่แต่มันมีรอยแบบรอยอะไรเหมือนรอยแทงทะลุนี่นะฮะ แต่ตรงนี้มันเป็นแค่หมวกเป็นหมวกหน้าดอกเฉยไม่ค่อยมีผลอะไรนะฮะ ไม่มีผลกับเสียง ขออย่าให้แก้มแตกแล้วกัน โดยรวมยังโอเคอยู่นะครับกดยังนิ่มอยู่โอเคนะครับ ขันน็อตด้าน ล่างนี่หมดแล้วนะฮะแล้วผมก็เอา ชุดนี้ออกนะครับ นี่นะฮะ เป็น interface เนาะ สายชาร์จ AUX แล้วก็ USB นะครับ โอเคนะครับทีนี้เขาก็จะแยกเป็นชิ้นส่วนตรงนี้ต้องค่อยๆดึงนะฮะมันจะมี สายแพรอยู่สายไฟสายแพรอยู่นี่ไง นี่อันตราย นี่นะครับ ค่อยดึงเซเนี่ย เดี๋ยวนี้ได้ละ นี่ก็จะได้2ชิ้นละ นะครับ นี่เดี๋ยวเราชิ้นนี้เราเก็บไว้แต่ชิ้นนี้เราต้องมาดูดอกลำโพงด้านข้าง จากที่เราแยกชิ้นส่วนเนาะเราก็ถอด cover นะนี่นะครับที่เป็นผ้านี่ออกนะครับ นี่เป็นเหมือนเป็นตะแกรง cover เฉยๆนะครับ นะครับ ครับโอเค นี่ก็จะเห็นดอกลำโพงแล้ว เนี่ยโอ้โหอย่างเงี้ยคือยับ เนี่ยฮะอันนี้คือ ข้างนี้ เนี่ยนี่คือแบบ เนี่ยฮะแตก เนี่ย ขาดหมดแล้วอะ นี่ขาด ขาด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  ขาดนี่เป็นรูเลยแตกเนี่ย ก็จะมีเสียงแพ็ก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  นี่ดอกนี้ดี นี่ฮะแต่เดี๋ยวเปลี่ยนหมดเลยนะครับเพราะว่ามันก็ดูแบบ ไม่ค่อยสมบูรณ์ละ เนี่ย ขาดไปขาดเองนะ ขาดเองนะไม่ใช่ผมจิ้มมันขาดนะ เหมือนหมดอายุการใช้งานนะครับมันก็จะขาด โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนหมดเลยนะฮะเปลี่ยนหมดทั้ง6ดอกเลยก็เดี๋ยวปิดเคส โอเคนะครับผมสวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีลูกค้านะครับผมช่างโต้งนะครับของลูกค้าตัว Harman นะครับเนาะเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้เนาะที่ว่าเปลี่ยนนี่คือดอกที่เราแกะออกมานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เนี่ยฮะมันก็จะแตก เนี่ย ที่ว่ามันแตกก็คือเนี่ยไอ้ตรงแก้มมันเนี่ยนะฮะแก้มโดนัทมันเนี่ยฮะมันแบบ แตก โอเคครับผมเรียบร้อยอ่ะนะฮะก็เดี๋ยวลอง
You may be happy with the skyscraper,
ซ้าย
but I'm happy with cabin in the woods.
ขวา
You say to me you want to go around the world,
โอเคนะครับผมเรียบร้อย
but I need a short time for I come home again.